กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้นะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมและตัวละครที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นั้นเป็นตัวละครที่เราคุ้นหน้าค่าตากันดีอยู่แล้วนะครับผมแต่สีอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนาะเพราะว่าอยู่ๆน้องก็กลายเป็นสีเขียวนะครับผมยินดีต้อนรับน้อง อีโวเจ้าหญิงมาโยนะครับผมเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมเป็นไงน่ารักไหมอ่าน่ารักนะครับผมแต่ความสามารถไม่ได้น่ารักเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นความสามารถของจี้ที่มีอยู่แล้วเนาะก็ความสามารถแรกนะครับผมเมื่ออยู่บนแลนด์มาร์คของตัวเองนะครับผมตอนจบ turn เนาะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะสร้างหนามน้ำแข็งเนาะบนทุกแลนด์มาร์คของฉันนะครับผมหนามน้ำแข็งนี้จะอยู่นานสอง turn แล้วก็ทำหน้าที่ดักจับศัตรูนะครับผมเมื่อศัตรูทอยลูกเต๋าผ่านหรือว่าบินเที่ยวรอบโลกผ่านนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็มีความสามารถในการเลือกทอยเดินหน้าถอยหลังนะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออใช่ความสามารถของดาบน้ำแข็งอันนั้นนั่นเองเนาะก็เอามาใส่ให้น้องนะครับส่วนอีกหนึ่งความสามารถเนาะเป็นความสามารถในการก่อสร้างแลนด์มาร์คไวๆนะครับผมเมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองเนาะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็เคลื่อนย้ายทันทีก็คือความสามารถในการ drop ใช่ไหมอ่าดังนั้นอันเนี้ยตัวเราอ่ะไม่ได้มีความสามารถในการก่อสร้างแลนด์มาร์คเองนะครับผมเราต้องก่อสร้างแลนด์มาร์คก่อนแล้วก็ตกแลนด์มาร์คของเราแล้วค่อย warp ไปที่อื่นเพื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คเนาะแล้วก็มีความสามารถนะครับผมในการตกเมืองเมืองของเราเนาะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะดูดสี่ช่องหน้าหลังไม่มีสไลโลด้วยนะครับผมแล้วอย่างสุดท้ายเนาะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะป้องกัน skill การบังคับย้ายหรือว่าการดักจับนะครับผมก็เป็นความสามารถของหมวกไทเทเนียม อืม ยังไงดีล่ะ อืมจริงๆมันก็ combo กันหมดนะความสามารถของเราก็คือก่อสร้างแลนด์มาร์คให้เยอะที่สุดเพื่อที่จะดักศัตรู แล้วก็จบ turn เราก็มีโอกาสที่จะอยู่บนแลนด์มาร์คของเราถ้าเกิดว่าความสามารถในการ warp ของเราติด อ่าอีกทั้งเมื่อเรา warp เราก็จะได้ดูดศัตรูด้วยสี่ช่องหน้าหลัง คุ้มไหมล่ะ เฮ้ย ก็ ก็ใช้เซตเดิมก็ได้เนาะ <laughs> ใช้ตัวละครเดิมๆเก่าๆก็ได้นะครับผมไม่ต้องหาใหม่หรอกน้องมาโยเพราะว่าดูเหมือนว่าอีเวนต์นี้น้องจะหายากด้วยมั้ง ใช่เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ของ การสุ่มกุญแจ ไม่ใช่สุ่มกุญแจสิสุ่มอะไรแจ็คพอตใช่ไหมเออเราต้องสะสมอ่ะสร้อยอ่ะถึงห้าเส้นด้วยกันน่ะซึ่งสร้อยอ่ะเราสามารถหาได้จากการสะสมอัญมณีสีฟ้าที่เป็น A บวกนะครับผมสองชิ้นเนาะสีแดงที่เป็น A เฉยๆนะครับผมสองชิ้นแล้วก็สีเขียวนะครับผมที่เป็น A เฉยๆอีกสองชิ้นด้วยกันหรือว่าเราจะสะสมเงาของน้องนะครับผมให้ครบห้าเงาเนาะแต่มันเป็นการสุ่มเมกาแจ็คพอตสี่สิบครั้งได้หนึ่งเงานะครับผมเมกาแจ็คพอตมันราคาห้าสิบเพชร เอาห้าสิบไปคูณสี่สิบ ก็คือ สองพัน ได้หนึ่งใบ การันตี ห้าใบก็คูณใบละ สองพัน หนึ่งหมื่น การันตี หนึ่งหมื่น กับความสามารถนี้เนี่ยนะถามจริง ฮะ แต่การสุ่มเมกะแจ็คพอตเยอะขนาดนั้นน่ะเราน่าจะปิดที่สร้อยคอแล้วล่ะเราไม่น่าจะปิดที่เงาเนาะแต่มีเงามาเพื่อให้เราอุ่นใจเฉยๆว่าเราจะไม่หมดเกินกว่า หนึ่งหมื่น แน่นอนนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับการหาน้องมาโย แล้วก็ภารกิจที่เชื่อมกันนะครับผมคือของขวัญจากน้องมาโยเนาะถ้าเกิดว่าเราปิดน้องมาโยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็จะได้ภารกิจตั๋วไอเทมนะครับผม หนึ่งพัน เพชร S เราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรจากอันนี้บ้างในภารกิจนะครับผม ภารกิจตรงนี้เนาะเมื่อเรากด ปิดน้องมาโยเสร็จปุ๊บเรากดรับการ์ดนะครับผมเอาการ์ดมาเปิด <coughs> ขอโทษครับเอาการ์ดนะครับผมมาเปิดภารกิจตรงนี้เนาะแล้วก็จะได้นะครับผมเล่นเกมหนึ่งครั้งแล้วก็จะได้หุ่นไลกาที่เป็นจำนวนวันมานะครับผม <coughs> โอเคน่าจะหายแล้วล่ะ อ่าการ์ดที่เป็นจำนวนวันมานะครับผมซึ่งเอามาเล่นกับน้องมาโยนั่นแหละเนาะแล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมรับหนึ่งร้อยเพชรแล้วก็เป็นจี้ที่เล่นกับน้องมาโยอีกนั่นแหละแล้วก็อีกหนึ่งร้อยเพชรแล้วก็เป็นจี้ที่เล่นกับน้องมาโยอีกนั่นแหละแล้วก็อีกหนึ่งร้อยเพชรแล้วก็เป็นอัญมณีที่สุ่มเอาให้น้องมาโยนั่นแหละแล้วก็อีกห้าร้อยเพชรนะครับผมครบ อ๋อนี่สามร้อยเหรอนึกว่าหนึ่งร้อยก็ครบพันเพชรพอดีเนาะเสียหนึ่งหมื่นได้คืนมาหนึ่งพัน เก้าพันเหรอกับตัวน้อง ก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะครับผมจบไปโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะที่อาจจะคุ้มอ่ะ อาจจะเป็น สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า buff ของน้องก็เป็นได้นะขอดูหน่อย buff ของน้องมาโยเมื่ออัพสามสิบนะครับผมทุกโอกาสการทอยลูกเต๋าเนาะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมชาร์จซุปเปอร์โล ว่าแล้วไงว่าทำไมตัวน้องถึงแพงมากเพราะว่า buff ของน้องนั่นเองนะครับผมมีซุปเปอร์โลมาไปที่เรียบร้อยแล้วในเซิร์ฟไทยเนาะซุปเปอร์โลนี้นะครับผมจะป้องกัน debuff ได้ป้องกันการขังกรงได้ เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ debuff โลเหลี่ยมก็กันได้นี่หว่า เมื่อไม่แสดงผลนะครับผมบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกมายังพื้นที่ของฉันนะครับผมมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเพิ่มค่าบันทาง แพงขึ้นสอง turn ก็คือ buff มะนาวเน่านั่นเองอีกหนึ่งอัน อู้ ซุปเปอร์โลมาแล้วหรอเดี๋ยวรอจี้ที่เอ้ยจี้ที่มีซุปเปอร์โลไม่มีอ่ะซุปเปอร์โลส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะอยู่ในตัวละคร อืมที่เป็นความสามารถของตัวละครเลยในเซิร์ฟนู้นอ่ะนะ เฮ้ย ซุปเปอร์โลมาแล้วนะครับผม นี่ไงนี่ไงอ๋อนี่ไงโล่สีทองทอง เขา spoil มาตั้งแต่ตรงนี้แล้วลุงก็มองไม่เห็น โอเคนะและส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับผมวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะหากเล่นหรือชนะในช่วงสุดสัปดาห์นะครับผมรับกล่องปาร์ตี้สัตว์ไปเลยวันที่ห้านะครับผมเล่นสองกระดานเนาะหรือว่าเล่นสองรอบใช่ไหมแล้วก็วันที่ห้าอีกนะครับผมได้ชนะหนึ่งครั้งก็จะได้กล่องมาอีกวันที่หกนะครับผมเล่นสองกระดานก็คือเล่นสองครั้งเนาะแล้ววันที่หกอีกนะครับผมก็คือ เล่นชนะให้ได้หนึ่งครั้งก็ได้กล่องไปเลย แล้วกล่องพวกนี้นะครับผมเปิดมาเนาะก็สุ่มสัตว์ต่างๆนะครับผมได้ของรางวัลแตกต่างกันประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราเล่นตรงนั้นครบแล้วนะครับผมก็ยังมีภารกิจที่จะให้ทำตรงนี้อีกเนาะคือการล็อกอินแล้วก็ล็อกอินแล้วก็ล็อกอิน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 นะครับผมแปดวันไปเลยโอเค อ่ะกดรับไปก่อนเรียบร้อยนะครับผม จบน่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะก็รอลุ้นตัวละครเดือนถัดไปนะครับผมว่าจะมีความสามารถในการสร้างโล่หรือเปล่า และตัวละครที่มีความสามารถในการสร้างโล่นั้นเซิร์ฟเก่าก็มีอยู่ไม่กี่ตัวเนาะซึ่งเป็นตัวละครเดือนใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าจะหวังให้ตัวละครเดือนใหม่ๆเข้าเซิร์ฟไทยก็ รอหน่อยนะอ่า เดี๋ยวให้เจวอเข้าก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยไปหาตัวอื่นกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมลุงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมไปละชุบชู